นั่งสมาธิแผ่เมตตา เมตตานี่ เป็นยาสารพัดประโยชน์ทีเดียว ในเรื่องของจิตยารักษาโรคจิตได้อย่างสารพัดประโยชน์ เมื่อใครมีปัญหามานี่อาตมาเอาแผ่นแผ่เมตตาให้เลย แล้วก็โดยมากจะอาการจะลดลงไปมากทีเดียว เพราะจิตของเรานี่ มันปกติแล้วมันขาดธรรมะ ขาดคุณธรรม นี่ถ้าเราเริ่มมีคุณธรรมสักหน่อย มันก็จะดีขึ้น เรื่อง โดยเฉพาะพวกฝรั่งนี่ชอบมากเลยทีเดียว เพราะ ธรรมะสูงสุดของเยซูก็คือเมตตาเนี่ยนะ ธรรมะสูงสุดของฤาษี ก็เป็นเมตตา ควบคุมจิต แต่ถ้าว่า ไม่มีคำสอน ไม่มีคำสอนในภาคปฏิบัติไม่รู้จะปฏิบัติยังไงถึงจะให้มีเมตตาได้ เนี่ยพอเราไปสอนเขาให้จิตมีเมตตาได้เนี่ยชอบใจมากเลย แล้วก็ ส่วนมากเมตตานี่ก็ แก้ปัญหาชีวิตประจำวันได้ดีมากเลยทีเดียว เพราะจิตมันเริ่มมีเมตตา ปกติแล้วคนเรานี่ มัน โกรธหรือว่าไม่พอใจอะไรมันก็คิดอยู่นั่นน่ะ ขาดเมตตา ขาดเมตตาทั้งตนเองขาดเมตตาทั้งผู้อื่นด้วย มันก็เลยสร้างปัญหาใหญ่ นี่ถ้ามีเมตตาสักหน่อยปัญหาต่างๆมันลดไปเยอะทีเดียว ก็มีเรื่องแปลกๆเหมือนกัน มีอยู่เรื่องหนึ่ง มาสอนเมตตา ที่ออสเตรเลีย มีผู้หญิงคนหนึ่ง แกอยู่อพาร์ตเมนต์ แกชอบภาวนา ชอบภาวนาก็ชอบความสงบ แล้วมา ตอนนี้ข้างบ้านมันก็เล่นเครื่องเสียง ก็เดือดร้อน แกก็เวลาออกจากบ้านผ่านหน้าบ้านไอ้เล่นเครื่องเสียงเนี่ยมันก็ด่าแกมันก็ด่าไอ้แกก็ด่าเขา ผ่านเข้าผ่านออก เช้าเย็น ด่ามันต้องเช้าต้องเย็น ไอ้นั่นก็แกล้งหนักก็ไปอีก ไอ้คนเล่นเครื่องเสียงก็แกล้งหนักก็ไปอีกมันไม่ทำไง วันแกก็มา นั่งแผ่เมตตา กลับเข้าไป แกไม่ด่า พอตอนเช้า ผ่านหน้าบ้านไอ้เพื่อนบ้านที่แกล้งเปิดเครื่องเสียงอะเอากระเช้าดอกไม้ให้เลยนั่นนะ แกจะชอบใจใหญ่ <laughs> มันได้ผลจริงๆเลยทีเดียวแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เลย มันก็เลยไม่แกล้งคนเรานี่ ถ้าแกล้งแล้วรู้สึกว่า คนถูกแกล้งมันโกรธยิ่งชอบใจใหญ่ แต่ถ้า แกล้งแล้วไม่โกรธมันก็เลิกแกล้งนะเป็นธรรมชาติของมันก็หลายๆแบบนี้ฝรั่งเนี่ย ถึงขนาดฟ้องตำรวจตั้ง5 ครั้งบางรายไอ้เรื่องนี้เรื่องไอ้เครื่องเสียงตึงๆเนี่ยนะ ฟ้องตำรวจตั้ง5 ครั้งตำรวจก็เรียกไอ้ คู่กรณีไปด่าซะนะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็แกก็เป็นโรคประสาทเนี่ย โดนจนกระทั่งเป็นโรคประสาทเป็นโรคประสาทไงมะพอตั้งตี 2ตื่นมาแล้ว คอยฟังเมื่อไหร่มันจะตึงๆสักที <laughs> มันก็ถึง แล้วขนาดเนี่ยขนาดเป็นได้ เป็นผู้ช่วยไอ้จิตแพทย์เลยนะ <laughs> ยังเป็นกันได้ยังเป็นมาได้เลยเรื่องนี้ อาตมาก็เลยเอานี่ไปให้ แผ่น แผ่เมตตา พอแผ่เมตตาเอาไม่ใช่เขาก็บอกเขามาปรึกษาอาตมาบอกจะฟ้องศาลดีไหมฟ้องศาลมาเลย บอกเฮ้ยไปฟ้องทำไมกันเสียเวลา เอาอันนี้ไปฟังซะก่อนพอฟังปั๊บมันก็มีเมตตานะว่า คือว่าพอมันแกล้งแล้วเราไม่โกรธมันก็เลิกแกล้งไปเองอะ <laughs> พอมันเห็นคน มันถูกแกล้งไอ้ มันแกล้งใครก็ตามไอ้คนถูกแกล้งมันโกรธนี่แกล้งใหญ่มันสนุกมัน นี่พอเราถูกแกล้งแล้วเราเฉยๆเขามันก็เลิกกันไปเอง หลายๆเรื่องพวกนี้ แก้ปัญหาชีวิตดีๆที่สุดแนวแผ่เมตตานี่ ทำเป็นประจำนี่มันก็ สบายใจจิตใจแล้วก็ มีความสุขนั่งนอนยืนเดินในชีวิต มนุษยสัมพันธ์ก็ดีอะไรก็ดีอยู่ในครอบครัวก็มีความสุขในครอบครัว อยู่ในการงานก็ได้รับความสำเร็จจากการงานอยู่ในสังคมก็ได้รับการยอมรับจากสังคมนี่เมตตามหานิยม ทำได้จริงๆเกิดขึ้นจริงๆทีเดียวถ้าเราทำเป็นประจำ เอาต่อไปฝึกแผ่เมตตา